สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ครับก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map มินิเกมหรรษานะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนๆของผมเลยนะ ก็คลิปนี้จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะว่าคลิปนี้เป็นยังไงสนุกไหม ไปดูกันเลยครับทุกคน
เติร์ตี้ไงเติร์ตี้
วันนี้อยู่กันใน มินิเกมหรรษาไงวันนี้อยู่กับเติร์ดติกับมินิเกมหรรษานะ
กับมินิเกม ผมเติร์ตี้
มินิเกมหรรษานี้ก็แบบเป็นเกมมินิเกมตึงๆเลยนะครับ เกมเติร์ดติ ฮะ เหมือนว่า มันกำลังจะบีบคั้นนะครับ
ผมเติร์ตี้
มันกำลังจะบีบคั้นลงมา ซึ่งเฮ้ย นี่มัน บีบคั้นนะบีบคั้นเฮ้ยเราชนะแว่กูชนะไอ้เหี้ย
เติร์ตี้นะ
อ๋อนี่โดดเชือกเหรอ
กระโดดข้าม
โอ้โหเหี้ยแล้วมึงดูเชือกแม่งโคตรไม่ตรงเลยมึงดูดิโอ้โหแม่งเย็ดแม่
ไปไหน
โอ้เชือกแม่งโคตร
เงา
epic อะเอามาดิ
เงา
มาดิ
เงา
มาดิ
เงา
เหี้ยใครปิงเต็มตัวขีดไอ้สัตว์แม่งเริ่มเร็วว่ะแม่งเริ่มเร็วว่ะ
กอด ไอ้มันตัวใหญ่ไงเฮียแล้วชื่อไอ้มันตัวใหญ่มัน
ไม่อะมึงตัวใหญ่
ตัวแม่งโคตรใหญ่แล้วแม่งแบบโดดเชือกอะ แล้ว
แล้ว
แล้วก็ตายแล้วไงเฮีย
เอาว่ะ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  เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะแม่มึงตัวใหญ่
อวตารมันตัวใหญ่ไง
แม่มึงตัวใหญ่แม่มึงตัวใหญ่ กูจริงจังเกมมิ่ง อยู่ในโหมดคิตตี้เฮ้ยเกือบแล้ว เรียบร้อยฮะโอ้โห
ลอยของผม
พวกเราไม่อย่างตึงอยู่คนเดียวเฮ้ยพวกเราไม่ปิงไงดีนะกูไม่ปิงฮะ
ดาร์กมันดาร์ก นี่มัน
อะไรอ่ะอันนี้
รัมรัม
ชิปหายและไอสัตว์
อ๋อ
เกมส้นตีนนี่อีกโหกู
ซิว
โคตรซิวอ่ะไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยเกมที่กูเกลียดที่สุดในโลกเฮียมินิเกมที่เกลียดสุดในโลกไอสัตว์เฮียนี่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่านะไอ้เฮียกูเอ้ยกูได้ทุกอันเลยว่ะเฮียอย่างโปอ่ะกูว่าทุกอันเลยเฮียอย่าเป็นมินิเกมที่กูเกลียดสุดในโลกเลยพวกมึงก็เกินนะ
ดูอันดับหนึ่งไอ้สัตว์
เอสพวกเราไม่ว่า
อันนี้กูยอม
พวกเราตายว่าโคตรสุดไหน
ไอสัตว์
แล้วกูอันดับหนึ่งไง
พวกเราไม่โคตรเจ๋ง
เกมที่เกลียดสุดในโลกเลยเมื่อกี้ เกมเฮียอะไรเนี่ย
อันนี้ให้เรา กดสีมั้งใช่ไหมผิด
กด4
กดตรงสีปุ่มไหนให้มันเป็นสีตามที่มันบอกไว้
มึงต้องดูสี ดูสีพื้นหลังอ่ะแล้วกดตามอ่ะ
เออ
คืออะไรวะไอ้เหี้ย
ถ้าพื้นหลังมันเป็นสีแดงมึงก็กดเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดงถ้าเป็นสีเขียวก็กดเปลี่ยนเป็นสีเขียวสิ
ใช่แค่นั้นเลย
เด็กอนุบาลยังรู้เลยครับ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะงงว่ะ
แดงนะธรรมดา
สี
เออธรรมดาครับ โคตรโหดอะกูอะ โคตรโหดอะโคตรโหดโคตร
ธรรมดาธรรมดา
ไอ้เหี้ยมีเป่าคุยวะ
เจ๋งอะน้อง
คือหนึ่งนอนหนึ่งนอน
เอสมีราทาทูอีด้วยเป่าคุยราทาทูอี
ๆไหนวะ
ก็เต็มอ่ะ
ไหน ไหนพวกมึงราตาทูอี้
พี่ซิวซิว
เกินไปมวยอ่ะ
ได้ซิวซิว
ง่ายเกินง่ายเกินง่ายเกิน
เกินไปมวยอ่ะเออจริงจริงมันง่ายไปไหมอ่ะ
เดินง่ายเกิน
เกินคุย
ดูผมนะดูผมนะ
นี่เดี๋ยวกูอยู่ข้างบนเออ
กูมาแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบไปสัตว์เกือบ
ซิวซิว
ละเกือบละ
ซื้อไม่ได้มันซื้อไม่ได้ มันให้เราหลบไปเฉยหลบให้ครบเวลา
เหลืออีก11วิครับ
โนหนึ่งโนหนึ่ง
หุย หุย
ตายเหี้ย
Hello, motherfucker.
โอ้ยตายอะคุย
นี่ไงเออ เพราะมึงไอ้โงี
อ
่ มันโง่จริงเลย
โนหนึ่งโนหนึ่ง
อันนี้คืออะไรวะสัตว์เลี้ยงโอ้โหมีสัตว์เลี้ยงด้วย ตึงมาก
ใช่ครับ
เหรียญนะ
ไอ้ ชายเบคอนคุงคนนี้เขาถามว่าเล่นไง รูปโป่งจะเริ่มปรากฏในอีก5 วิยิง
อย่าบอกนะโอเค
ที่ถูกต้องก่อนใคร
โอเค โหวาลาแลนพี่ วาลาแลน เอ้าแล้วไงอ่ะ
อ๋อรอดูสีข้างบน
เจ็ด
อ๋อ ไอ้เหี้ย
วอลแรน วอลแรน
Reflection นี่พี่อย่างตึงอ่ะนี่ไง
หกหก
โอ้โหมันยังเร็วอ่ะเฮ้ย
โคตรโหดอ่ะกูอ่ะโคตรโหด
โอ้โห
กูโคตรโหดอ่ะกูบอกเลย
เร็วเกิน
ริงบูไบ
Reflection พี่อย่างตึง Reflection
เฮ้ยมันเร็วจังอ่ะเฮ้ยมันเร็วเกิน
Reflection พี่อย่างตึงกูบอกเลย
ไม่ได้สักลูกเลยนี่
เล่นวาโลเล่นวาโลมากูเล่นวาโลมากูเล่นวาโลมา
เฮ้ยอันนี้กูได้ไงกูได้แล้วหนึ่งกูได้แล้ว
ก็คือประเด็นกูคือเล่น กูเล่นวาโลมาโอ้ยแม่งโอ้ยิงพลาดว่ะ อะไรวะ แม่งอย่างกัง
ผมอะ
ป้องแตกเฮ้ยนี่กูได้โอ้โหโคตรตึงกูโคตรตึงกูบอกเลย
กอด
เฮียมาดิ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 
โอ้ยยิงบ้านยิงไม่โดน
น้อง
ยิงไม่โดน
นี่ ตอนไก่เข้าคอก
คุณไอซ์เขาเสียจุย
รอบ
ชื่อ
นะเขาเสีย
ไก่
โอเค
จุย
ก็คุณ
ได้เลย
ไอผมคือผีล่องงู
ของไอซ์เสียจุย นี่อะไรอะ
ต้นไข่ต้นไข่โอ้ยเชี่ยอ๋อ
ของลอกไก่ ใช่
โอ้ รอไก่แล้วเหรอ ง่ายๆนะ
ไก่ร้องเป็นเป็ดเลยเฮีย
ทำไมมันมีคนเอาไก่เข้ารั้วกูว่าโคตรโง่เลยอ่ะมันโง่
อีตาโคน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปดันไก่ใครไม่รู้เข้ารั้วตัวเองเฮ้ยเข้ารั้วคนอื่นไอ้เหี้ย
จัง เออดิไอ้เหี้ยโคตรโง่ไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
กูนี่แหละ
อะไรมึงไง
อีตาโคน
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
กูครับของกู
เข้าไปมึงอย่ามาอะไรกูไอ้โง่โอเคเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
เออ เอาเฮ้ย
เฮ้ยมึงไปดิมึงไปดิไอ้สัตว์มึงไปเออมึงไป
เออ
เข้าไปกันเข้าไปกัน
ไปดิไปดิเออนั่นแหละสวยเออนั่นแหละ
อย่า ไม่ใช่ไอ้เหี้ย แย่งกูละ
มีใครสามารถเห็นกูได้ไง
โง่ เอาดิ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 ปาล์มโอเคได้ 7ตัว
เฮ้ย มันเดินเป็นสกิปเลย
ตึงมาก
เดินตรงไม่เลี้ยวเลย
เออเฮียแม่งโอ้อย่างกลางอะ
เขาอยากอยู่กับผมแม่ไก่เขารักผม
เฮ้ยเอ้ยแม่ง
น้องไก่เขาอยากอยู่กับผม
หมดละหมดละจบละเอ้ยเอ้ยเอาไอ้เฮีย
ผมชนะว่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เอ้ยเอาเอ้ยกูก็ชนะนะไอ้พวกกากเอ้ย
ได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะเฮ้ยได้ไงอ่ะ
แล้วผมไม่อย่างตึงอ่ะ
แล้วผมก็ชนะว่ะ
เกิน
A few minutes later.
นี่มันด่านอะไรวะด่านอะไรอ่ะ
เห็นตัวกูปกติเหรอแต่กูบั๊กไปแล้วอะ
ปกติปกติ
ตัวกูหายไปเลย
ด่านอะไรวะเนี่ยเฮีย
โดนกระสือ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไม่
Ocean Monument อ๋อ
มันให้มึงหลบ กระสุน
เฮ้ยไอ้เฮียชาติที่แล้วกูเป็น The Matrix
ไม่ใช่ให้หลบให้มึงปีนกระสุนขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดครับ
เอาไอ้ควยเอ้ยโอ้ยเฮีย
แล้วกูก็จะเป็นที่หนึ่งไงแค่นั้นแหละ
แล้วมันก็ โอ้ยเฮีย ถ้ารู้อย่างนี้เป็นแฟนกันตั้งนานละ
ก็หลบกระสุนไปเถอะ กูคว้าอันดับหนึ่งมาแล้วไง
เฮีย ล่าสุดผมเห็นเขาร่วงนะครับ ตัวกลางแม่ง
คือล่วง
สวยสวยเวอร์เวอร์สวย สวยเวอร์สวยเวอร์โอเคอันไหนต่ออันไหนต่ออันนี้ต่อเฮ้ยไอ้เฮียร่วงควยหมาเอ้ยอย่างกลางอ่ะ
เย้กูได้
อะไรอ่ะ
พอละ
ชนะว่ะ
เอ้ย
โนหนึ่งว่ะ
ง่ายๆไม่ผ่าน
เยสเยสโอ้สภาพ
วะ
มันแล้วแต่ดวงคนนะครับ
ง่ายๆไม่ผ่าน
มันแล้วแต่ดวงครับเกมนี้มันต้องใช้
โนหนึ่งโนหนึ่ง
ไม่มันฝีมือไงมันฝีมืออ่ะพูดมาเถอะ
ดวงด้วย ฝีมือเฮียนะครับต้องใช้ดวงนะครับ
โนหนึ่ง
พูดมาพูดมา พูดมาหน้าอย่าอายเลย
ไว้ไงนะกูก็อยู่เนี่ยตอบผมโง่
มึงมาเลย
ก็ไม่ไปสุงสิงกับใครตลอดนะ
พูดงี้พูดงี้ มีเจ็บชัวร์ ยอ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 นี่ไงเฮีย
ในมุมโง่ ไอ้มึงมาสุงสิงกับใคร
ถอยกันละกันนะเฮีย
กำลังไล่ตามใช่ไหม
คุณยาคุณยา คุณยาสิ
นา ไม่เรียกว่านา นา
You can hide
โอ้ยตาย
It's always in you โอ้โหเยสนี่มันกาดิเอเตอร์นี่แน่ ปุ๊บปุ๊บนี่ไง
สู้แล้วคุณเติร์ด อุ้ยเติร์ดโนหนึ่ง
ธรรมดาครับธรรมดาพี่ไม่ต้องดึงไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าการ
โนหนึ่งโนหนึ่ง โนหนึ่งโนหนึ่ง
หาจังหวะให้เขาฟันก่อนไงพอเขาฟันลงมาปุ๊บกูสวน ไอ้เหี้ยภายในเวลาเสี้ยววิ
โคตรเจ๋ง
สังเกตได้จากเมื่อกี้เลยเลือดกูเหลือครึ่งหลอดแต่กู safe มาก
ข้างล่างมันจะดันเข้าแล้วมันทำให้เราร่วงอันบนก็จะผลักเรา
นี่ไงโหเหี้ยกลางเลยครับด่านเหี้ยเนี่ย เกือบแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยผม
สิบสี่
เชี่ยแล้วไอ้สัตว์เกือบไง กูเกือบไงเกือบไปก่อนเกือบไปก่อน
สิบสี่
เฮ้ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้พ่อเอาไงแม่งตายเฮ้ย อุ้ยตายกันยาวครับไอ้เหี้ยไอ้พวกกัง มาดิ มาดิมาดิ นี่ไงผมเขาเรียกว่าสเต็ป จุกคิง จุกอินโดฮะ เอ็ดแม่ถ้าแม่งมี
เก่งเก่ง
โอเค
ดิจิตอลดิจิตอล
โอเคครับ เชี่ยไอ้สัตว์
โอ้ชนะ
ชนะพอดีเลยคุณเดียว <laughs> ถ้าแม่งเมื่อกี้แม่งพวกเราแม่งถ้าแบบ
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เวลามันยังเหลือนี่คือเรียบร้อยเลยนะไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์ มาซ่อนหา เฮ้ย กูเป็นคนหาไอ้กูเป็นคนหาด้วย พวกมึงเตรียมตัวเลยอัด เตรียมตัว ระวัง ทาง8 วิอยู่เลย โอเค แม่ อยู่ไหนนะเหี้ยเหมือนมึงเนียนตายสัตว์ เนียนเหรอเหี้ยเนียนเหรอ อยู่ไหนกัน
เขาเรียก
อยู่ไหน นะ อยู่ไหนนะ โอเค ผมเจอละนี่ไงธรรมดาพี่ไม่ต้องดึงเว้ย
เนียน
มันแปลงเป็นอะไรก็ได้เหรอวะ เอาตายไปดิ อย่างโกโลโกโซอะครับน้องพี่ก็ทุบมั่วนะ มันจะได้ตึงๆอะนี่ไง พี่ทุบมั่วเลยตอนนี้คุณเห็นผมยังวะ พี่คอมวางแปลกๆคอมวางแปลกๆไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็น
คอมมันเหลื่อมล้ำไม่โง่นี่ไงตายซะ มาดิ ไหนแจ๊ อยู่ไหนแจ๊น้อง เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย สภาพโอ้โห
ชนะแล้วว่ะผมก็ชนะว่ะ
โอเคพอ โอเคครับวันนี้ก็จบไปละสำหรับ มินิเกมหรรษาสุดตึงสุดก๊อตของเรา ก็บ๊ายบายครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย